สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วครับ FC ถามหาหลายเนาะครับเนาะฝันแม่นครับเด็กมีเซนส์พารวยครับ โอ้ยครับ FC งวดที่ผ่านมาครับ58นี่ครับ58มาตรงๆเนาะครับถือให้ FC มาได้ครับน้องไม้แก้ว ครับผม58มาจังๆครับ อัน เมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง FC มีอีกาตัวเก่าล่ะครับ อีกาดำใหญ่ตัวบักใหญ่ตาแดงจึงคืงครับ มาเคลียร์กินอาหารอยู่หน้าบ้านครับ FC มาจิกกินข้าวล่ะครับ น้องไม้แก้วนี่ไล่หนีจังไดก็บ่หนีครับ FC เพิ่นฮ้องบอกเลขครับฮ้องบอกเลขอีกแล้วสิให้รวยว่าซั่นครับ FC สงสัยสิเป็นกาผีสิงเหรอเนาะครับเนาะต้องมาถามน้องไม้แก้วครับว่าเรื่องราวเด็ดๆงวดวันที่1ตุลาคมพศ2568สิเป็นแนวไหนเนาะครับเนาะไปรับชมกันครับ สวัสดีครับน้องไม้แก้ว
สวัสดีค่ะน้องไม้
สวัสดีครับ
ค่ะ
แก้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องไหมแก้ว
ครับ เอาถือไว้ครับ
ค่ะ ถือให้ FC เบิ่งหน่อยค่ะ
นี่ครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
งวดที่ผ่านมาครับ8558อีกาบินโฉบมาบอกเกาะกิ่งไม้ครับ ต้องตามต่อเพิ่นว่าเพิ่น
เออ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
เขียนให้เลยเนาะ
5885 เนาะเข้าเต็มๆจัง
โอ้เพิ่นเอาตีนเคลียร์
ค่ะเขียนลงใส่ขี้
ครับผม
ๆโอ้เพิ่นเอาตีนเขี่ยครับ
ดินให้
ครับเพิ่นเอาเท้าเขี่ยเป็นตัวเลขเขียนเป็นตัวเลขครับ FC
ครับ
ครับ ก็ถือว่ามีโชคใหญ่ครับ FC มาพี่ครับน้องไม้แก้วครับผม อ้าวเว้ารายละเอียดสู่ FC ฟังครับประจำงวดวันที่1ตุลาคมครับ ฝันแนวไหนครับ
หนูฝันว่าเห็นอีกาตัวเดิมค่ะ
กาตัวเดิมมาอีกแล้วบ่ครับ
ค่ะ
โอ้ยคือคักแท้ เพิ่นมาหยังล่ะครับน้องไม้แก้ว
กาตัวเดิมมาจิกกินข้าวหนูค่ะ
เมื่อกี้กินข้าว
ค่ะ
ครับ
หนูก็ไล่ไปค่ะ หนูก็ไล่อีกาไปค่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้เพิ่นก็บ่ยอมไปเลยค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็ กินข้าวเสร็จเพิ่นก็ตะโกนบอกเลขเลยค่ะ
กินข้าวเสร็จก็ตะโกนบอกเลข
ค่ะ
เพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัว
เพิ่นบอกสองตัวค่ะ
เพิ่นบอกสองตัวเนาะ เป็นจั่งใดผีแม่ลูกอ่อนฝันเห็นบ่ครับ
ยังบ่ฝันเลยค่ะ
ยังบ่ฝันเลยเนาะ
ค่ะ
อืม ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
เพิ่นก็ มาจิกกินข้าวจนอิ่มค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาบอกเลขหนูค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้เขี่ยเท้าแล้วค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกออกมาเลยค่ะ
บอกออกมาแนวใดครับ
เพิ่นเว้าเลยค่ะ
เว้าเลย
ค่ะ
ครับอุ๊ยเว้าได้เลยบ่ครับ
ค่ะ เว้าได้เลย
พูดเป็นเสียงคนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม ตัวใหญ่ส่ำใดครับอีกานี่ครับ
ตัวใหญ่ส่ำเดิมค่ะ
ตัวใหญ่เท่าเดิม
ค่ะ
อู้ตัวใหญ่กาดำใหญ่
โอ้ตัวใหญ่แรงเนาะ
ครับ
ค่ะ
กาดำใหญ่
อื ม นี่ล่ะครับมีเส้นมีเส้นครับ อ้าวอยากบอกเลขแล้วแม่นบ่ครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
อยากบอกเลขแล้วครับ FC ตัวไหนครับ
27ค่ะ
27ครับพี่น้อง คือสิตรงกันหลายหม่องหลายบอนหลายสำนักแท้เนาะ27นี่เนาะ นี่ล่ะครับคนฝันแม่นก็มักสิฝันแบบคล้ายๆกันครับ
ครับ
FC คันถ้าฝันแม่นตัวเลขก็สิเป็นแบบเดียวกันครับ27เพิ่นเว้ามาเลยบ่ครับ
ค่ะ
อืม จั่งใดอีกครับ
เพิ่นบอกเสร็จเพิ่นก็บินหนีไปเลยค่ะ
บินหนีหายเข้ากีบเมฆเลย
ค่ะ
โอ้ค้ำคูณเนาะกาตัวนี้
ครับ
กาแสนรู้เดะนี่ ครับ
อีกาตัวเดิม
จั่งใดอีกครับบัดนี้สามตัวมีบ่
บ่มีค่ะ
อ่ะบ่มีก็บ่เป็นหยังคันถ้ามักสามตัวเอาเก้าใส่เด้อครับ FC กากะน้ำเก้า แต่บ่เป็นหยังครับบ่ต้องไปเพิ่มเติมเสริมแต่งหยังเลยเดี๋ยวตัวเลขสิผิดพลาดครับ เนาะเอาตามที่น้องไม้แก้วว่าครับ27ครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2568ครับบ่าวแต้มพารวยถามหยังครับ มีแนวสิถามน้องไม้แก้วบ่อันเป็นจังไดครับผีแม่ชีมาบ่ครับผีแม่ชีมาหายัง
ผีแม่ชียังบ่มาค่ะ
ยังบ่มาโอ
ผีแม่ชีก็ยังอยู่
้ ครับ น้องไม้แก้วมีเลข3ตัวบ่มีหวย3ตัวไหมลอตเตอรี่มีไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้ยไม่มีโอ้ยเสียดายเนาะ
บ่มีตัวมักบ่น้องไหมแก้ว
มีตัวมักอยู่ค่ะ
แน่มีตัวมักเอาเบิ่ง
เออนั่นติล่ะ
เอา
บอก
ตัวมักเบิ่ง
FC แหน่ลูกหละ
เลขมักตัวใดเอาเว้าเบิ่งครับ
เลขมักสองตัว
เลขมัก 2ตัว
สองตัว
ใช่
เอาตัวใดครับ
อืม
เลขมัก 91
91
91
อ้าว91ก็91อันมักคิดมักซื่อๆบ่ครับนี่ฝันมีไผมาบอกครับ91นี่
ค่ะ บ่มีไผมาบอก
โอ้คิดมักนั่น
อืมเลขน้องไหมเอง
นี่ล่ะครับคนมีเส้นครับตัวนี้เลขมักแต่อีกานี่มาบอกแม่นครับ
ครับ
เกิดมาเลขมักก็ได้เนาะครับเนาะใหญ่ขึ้นมาต่อไปนี่อาจสิเป็นอาจารย์ใหญ่ก็ได้เด้นี่ครับ FC สูตรคำนวณก็ได้เด้เนาะครับเนาะ
ครับ 91 ครับ
อิหยังก็คือว่าล่ะเพราะว่าน้องไม้แก้วนี่บอกเลขแม่นมาแต่เด็กๆแล้วน้อยๆแล้วเนาะครับเนาะ ไผสิถามหยังอีก
น้องไหมแก้ว
จ้าป้อถามหยังบ่
บ่ค่ะ
อ่ะบ่ถามเพราะมี3ดาว
บ่มีหยังค่ะ
บ่มีก็ให้
ครับ
ตัวเลขเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาถือไว้ครับน้องไม้แก้ว
ถือให้ FC เบิ่งนะคะน้องไหมแก้ว
อ้าวครับผม ตัวเลขของน้องไม้แก้ว ครับ นี่แหละประมาณนี้แหละครับครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับ7227ครับ FC เลข2ตัวเก่า119ครับก็นำจักหน่อยเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ